สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของคุณครูพี่เมย์สัปดาห์นี้เราเจอกันในหน่วยการสื่อสารและในวันนี้นะคะเราเรียนกันเรื่องโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตนั่นเองโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตนะคะเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเด็กๆมากนะคะเด็กๆบางคนนะคะใช้โทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตนะคะในการที่จะมาเรียนกับคุณครูนั่นเองแต่ก่อนนะคะที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตนะคะคุณครูพี่เมย์มีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยค่ะชื่อเพลงว่าโทรศัพท์กับอีเมลขอให้เด็กๆยืนขึ้นแล้วก็เต้นตามจังหวะเพลงเลยนะคะเสร็จแล้วนะคะก็ไปรับชมคลิปวิดีโอเรื่องโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตพร้อมๆกันเลยค่ะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล เธออยู่ที่ไหน สบายดีไหม ฉันคิดถึงเธอ โทรศัพท์ช่วยให้ฉันพบเจอ กับเพื่อนเกอส่งเสียงใสมา แม้ไม่พบหน้าเพราะห่างไกล มีอีเมลฉับไวส่งข่าวมาหา ทั้งข้อความและภาพเธอจับตา เราได้พบหน้ากันและกันฉับไว ฮัลโหล ฮัลโหล เธออยู่ที่ไหน สบายดีไหม ฉันคิดถึงเธอ โทรศัพท์ช่วยให้ฉันพบเจอ กับเพื่อนเกอส่งเสียงใสมา แม้ไม่พบหน้าเพราะห่างไกล มีอีเมลฉับไวส่งข่าวมาหา ทั้งข้อความและภาพเธอจับตา เราได้พบหน้ากันและกันฉับไว
เครื่องมือในการสื่อสารนะคะก็คือโทรศัพท์นั่นเองนะคะโทรศัพท์นะคะเป็นเครื่องมือที่ใช้ติดต่อสื่อสารนะคะผ่านเสียงใช้หมายเลขโทรศัพท์นะคะในการติดต่อสื่อสารระหว่างการมีการพูดคุยกันได้นะคะผ่านโทรศัพท์นั่นเองนะคะโทรศัพท์เริ่มแรกเลยนะคะก็จะเป็นโทรศัพท์แบบตั้งโต๊ะนะคะมีสายไม่สามารถพกพาไปไหนได้นะคะ คะได้รับการพัฒนาเป็นโทรศัพท์ที่ มีปุ่มกดนะคะแบบพกพาสามารถพกพาไปไหนได้สะดวกนะคะ และในปัจจุบันนะคะก็มีการพัฒนาโทรศัพท์นะคะมีหลายรุ่นมีหลายยี่ห้อมากมายเลยนะคะเป็นรูปแบบของสมาร์ทโฟนที่เราสามารถสัมผัสหน้าจอโทรศัพท์ได้มีการ โทรคุยแบบผ่านหน้าจอสามารถเห็นหน้ากันได้นะคะไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนนะคะอยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ทุกมุมไหนของโลกนะคะก็สามารถมองเห็นกันผ่านหน้าจอได้นั่นเองนะคะ แค่มีอินเทอร์เน็ตนะคะก็สามารถทำประโยชน์ได้หลายๆอย่างจากโทรศัพท์นั่นเองนะคะต่อมานะคะเรามาดูเรื่องอินเทอร์เน็ตกันต่อเลยค่ะ
กลับมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีค่ะลูก
คุณพ่อกำลังทำอะไรอยู่เหรอคะ
พ่อกำลังหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตอยู่ลูก
หาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตเหรอคะ
ใช่ลูก แล้วลูกรู้ไหมว่าอินเทอร์เน็ตคืออะไร การใช้งานยังไง มีประโยชน์ มีโทษยังไงบ้าง
อินเทอร์เน็ตคือแหล่งค้นหาข้อมูลใช่หรือเปล่าคะ
นั่นเป็นส่วนหนึ่งลูก งั้นมานั่งตรงนี้นี่ พ่อจะอธิบายเรื่องอินเทอร์เน็ตให้ฟัง อินเทอร์เน็ตคือเครือข่ายคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ที่เชื่อมโยงกันทั่วโลก สามารถรับข้อมูลจากเครื่องหนึ่งไปยังอีกเครื่องหนึ่งได้ ในที่นี้อาจจะเป็นภาพ เสียง ข้อมูล หรือข้อความ ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมาก็คือข้อมูล นอกจากนี้ อินเทอร์เน็ตยังสามารถใช้ค้นหาข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว ทำให้ผู้ใช้เรียนรู้ข้อมูลต่างๆได้อย่างมีอิสระมากยิ่งขึ้น สำหรับประโยชน์ของอินเทอร์เน็ตก็คือ หนึ่ง แลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารได้สะดวกและรวดเร็ว สอง สืบค้นข้อมูลจากทั่วโลกได้ง่าย สาม ให้ความบันเทิง เช่น ฟังเพลง ดูวิดีโอ สี่ ส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ หรือที่เราเรียกว่าอีเมล เพื่อให้สื่อสารกันได้ง่ายขึ้น ห้า พูดคุยผ่านจอภาพโดยใช้แป้นพิมพ์ ไมโครโฟน หรือกล้องที่เรียกว่าเว็บแคม หก ติดต่อซื้อขายสินค้าได้อย่างสะดวก เห็นประโยชน์เยอะอย่างนี้ เราก็ต้องเลือกรับแต่ด้านดีๆนะจ๊ะพลอย เพราะว่าในปัจจุบันคนมักนำอินเทอร์เน็ตไปใช้ในทางที่ผิด ทำให้เกิดโทษได้
ค่ะ พลอยจะจำไว้ค่ะ แล้วโทษของอินเทอร์เน็ตมีอะไรบ้างคะพ่อ
โทษของอินเทอร์เน็ตมีอย่างนี้ลูก หนึ่ง อินเทอร์เน็ตเป็นเครือข่ายที่ใหญ่ เราจะควบคุมให้มีแต่ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ก็จะทำได้ยาก สอง มีข้อมูลไม่ดีเผยแพร่จำนวนมาก สาม ผู้ใช้อาจจะถูกหลอกลวงจากผู้ไม่หวังดีได้ง่าย สี่ ไม่สามารถปิดกั้นข้อมูลบางอย่างที่ไม่เหมาะสมกับเด็กได้ ห้า ข้อมูลบางอย่างไม่ถูกต้องและไม่เป็นความจริง ทำให้ผู้ใช้ได้รับข้อมูลที่ผิด
แล้วเรามีคอมพิวเตอร์อย่างเดียวก็สามารถเข้าอินเทอร์เน็ตได้เลยใช่ไหมคะพ่อ
มันต้องมีอุปกรณ์อย่างอื่นด้วยลูก ก็คือ หนึ่ง คอมพิวเตอร์ สอง โมเด็ม สาม หมายเลขโทรศัพท์ สี่ เครือข่ายของผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต ห้า โปรแกรม Internet Explorer ที่เป็นเว็บเบราว์เซอร์ เป็นโปรแกรมที่มีมากับระบบปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องอยู่แล้ว
แค่นี้เราก็เข้าอินเทอร์เน็ตได้แล้วใช่ไหมคะพ่อ
ยังจ้ะลูก เราต้องมีเว็บไซต์อีกอย่างหนึ่งจ้ะ เว็บไซต์ก็คือแหล่งที่เก็บรวบรวมข้อมูลเอกสารสำหรับเผยแพร่ของแต่ละบริษัท หรือแต่ละบุคคลที่เป็นเจ้าของ เว็บไซต์หนึ่งจะมีเว็บเพจเป็นหน้าหลักเพื่อเชื่อมโยงไปยังเว็บเพจอีกหลายๆเว็บเพจที่แสดงรายละเอียดข้อมูลต่างๆ นำเสนอได้ทั้งภาพ เสียง และข้อความ โดยผู้เป็นเจ้าของจะเป็นผู้นำเสนอและปรับปรุงเปลี่ยนแปลงข้อมูลเอง ส่วนการใช้งานก็ทำได้โดยใช้โปรแกรม Internet Explorer ที่เป็นเบราว์เซอร์ไงลูก
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ โทรศัพท์ในยุคปัจจุบันนะคะ มีความสำคัญมาก แทบจะเป็นปัจจัยสี่แล้วก็มีความสำคัญในการดำรงชีวิตเลยนะคะ เพราะบางคนนะคะทำงานกับโทรศัพท์ และเด็กๆบางคนนะคะ ก็ยังใช้โทรศัพท์ในการที่จะเรียนหนังสือด้วยนะคะ อินเทอร์เน็ตนะคะ สมัยนี้นะคะก็ครอบคลุมมีทั้ง Wi-Fi แล้วก็อินเทอร์เน็ตที่เชื่อมต่อกับซิมนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้คุณครูพี่เมย์ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย